สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระเกมมิ่งทีวีกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา สอนโหลดไอ้นั้น add on นะ ที่มีชื่อว่าปีก ไอ้นะเนาะ มันจะมีหลายสีมากเลยนะ ให้เราเลือกมี11สีนะ ใช่ป่ะไม่รู้นะ มีนะฮะตอนนี้ผมใช้ปลาดีโมใช่ป่ะ ปลาดีโม ใช่ป่ะไม่รู้นะ โอเคครับ ก็เป็นปีกแนวนี้เลยนะ ก็ วิธีเลือกปีกเนี่ย ก็ให้คุณเอาปีกธรรมดามาแค่นี้แหละครับ แค่ใส่นะ ก็ได้แล้วครับมา เดี๋ยวผมจะสอนลงกันเลยนะครับ ถอดปีกปั๊บ เดี๋ยวท่านชมทำไงเนี่ยโอ๊ยออกดิ ทิ้งปีกแม่งเลยโอเคครับ เดี๋ยวท่านชมงงนะครับมาสอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวออกจากโปรแกรมนี้ก่อน ออกจาก Minecraft ไป EX File Explorer ครับ เรียกไปเลยนะครับ EF File Explorer นี้ครับ โอเคนะ พอคุณเข้ามาครับโอเค ให้คุณนะไปที่ดาวน์โหลดครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสอนอธิบายก่อนนะ คือ ไป YouTube สกายพี่สกายลักซี่ Channel เขาละไปโหลดลิงก์นะไปโหลดลิงก์มา จะไม่ได้ลิงก์แบบนี้มาครับไม่ได้แน่นอนครับ มันจะได้ลิงก์ไอ ชื่อว่าอะไรไม่รู้อะกดเข้าไปครับกดไอเพิ่มเติมนะไอ3จุดเพิ่มเติมครับ กดแตกไฟล์ใช่ปะหรือคัดลอก น่าจะแตกไฟล์นี่แหละครับกดไปครับ มันจะได้แบบนี้ครับให้คุณกดเข้าไปแล้วครับนี่นะครับ ปีกหลายอันมากเลยนะฮะให้คุณเลือกนะฮะ ปีกแล้วนะ โอเคนะถ้าคุณอยากเอาปีกนี้ก็ ออกก่อนปีกที่10ใช่ไหมโอเคกดไปครับ กดเพิ่มเติมครับคัดลอกไปที่ครับ ลอกไปที่ เกม เฮ้ยอีกอย่างครับลืม อะไรอีกอย่าง เดี๋ยว กดอะไรเนี่ย นะครับอีกอย่าง เดี๋ยวผมต้องเป็นลบนั้นก่อนนะ ท่านชมน่าจะไม่เข้าใจหรือมั้ง เนี่ยมันจะมีปีกหลงเหลืออยู่ให้เราลบไปครับถ้าเราอยากติดตั้งมันใหม่นะ ให้เราลบไปเว้ย ลบลบลบโอเคลบ โอเคครับ ถ้าเราไปที่ดาวน์โหลด ปีกที่10โอเค กดตรงนี้คัดลอกครับ เกม ก็ นี่ครับกดไป เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ ให้คุณออกเลยครับออกจากโปรแกรมนี้เลย กด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเข้าเกม Minecraft เลยนะครับ วิธีอาจจะยุ่งยากหน่อยนะ มันก็ง่ายนิดนึงนี่แหละ แต่มันจะยุ่งยากอยู่นิดนึงนะโอเครอแป๊บ นะฮะ โอเค รอก่อนนะจ๊ะ ทุย <laughs> ครับพอเข้ามาใช่ไหมกดที่ซิง กดที่ไอ้นะไอ้นี้ครับ ตรงนี้มันจะไม่มีครับ มันจะอยู่ข้างล่างครับ ให้เราไปกดมันนะ มันจะขึ้นมา แล้วเราไปเกมนะครับ เข้าไปเลยครับ เข้า map เลยครับ รอแป๊บ นะ มันจะมีจริงเปล่ามาดูกันครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปีกนะ คอยดูครับ เมื่อกี้ปีกดีโมใช่ไหม มันจะเปียกแล้วครับ คอยดูนะ ใส่ดิ เฮ้ย นะฮะ เปลี่ยนแล้ว โอ้ เท่เลยนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 บ๊ายบาย